ช่วงปลายเดือนมิถุนายนปี 2024 ที่ผ่านมาผมเชื่อว่าใครหลายๆคนที่ใช้โซเชียลแพลตฟอร์มอย่าง TikTok เนี่ยน่าจะได้เห็นวิดีโอของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กำลังถูกสัมภาษณ์อยู่แล้วก็อยู่ๆเธอก็ทำเสียงเอฟเฟกต์ <laughs> ตอนให้สัมภาษณ์ ยังไงออกมาประมาณว่าแบบขากถุยครับ <laughs> แม่สาวผู้นี้เป็นใครเธอพูดอะไรบ้างตอนถูกสัมภาษณ์และถ้าหากอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแล้วก็ไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ ขอบคุณ ผู้สมัครสมาชิกทั้งหลาย สมัครสมาชิกช่อง สมาชิกช่อง10 นาทีแป๊บนึง โอเคผมจะอ่านออกเสียงให้มัน ชัดเจนแล้วกันเป็น Hawk Tuah ครับ มันก็หรือมันก็คือ Hawk Tuah Girl หรือเป็นที่รู้จักอีกทีหนึ่งในชื่อของ Spit on That Thing Girl ตัวของมันนั้นหมายถึงมีมที่เป็นวิดีโอของผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอกำลังให้สัมภาษณ์ในขณะที่กำลังเมาอยู่ เรื่องราวคร่าวๆของเหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นประมาณว่าตรงเธอได้ถูกถามในระหว่างสัมภาษณ์ว่าคุณคิดว่าการเคลื่อนไหวบนเตียงที่ทำให้ผู้ชายคลั่งไคล้ทุกครั้งนั้นคือแบบไหนในบทของการสนทนาทั่วไปมันก็ดำเนินไปเรื่อยๆแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่จากนั้นแม่สาวคนนี้ก็ได้ตอบกลับด้วยความมั่นใจแบบว่า โอ้คุณจะต้องหักถุย <laughs> ถุยน้ำลายใส่ไอ้นั่นของเขาครับ
What's one move in bed that makes a man go crazy every time that you do?
Oh, you gotta give him that hawk tuah and spit on that thing. You get me? <laughs>
ซึ่งไอเสียง Hawk Tuah หรือว่าฮักถุยในที่นี้ครับมันคือการ oral sex ให้กับฝ่ายชายโดยการถ่มน้ำลายใส่ไอ้เจ้าลงไปเพื่อเพิ่มความลื่นไหลนั่นเองครับซึ่งไอชื่อของ Hawk Tuah Girl เนี่ยชื่อจริงๆของเธอมีชื่อว่าแฮร์รี่เวลช์ และผู้หญิงที่อยู่ข้างๆเธอนั้นก็คือเพื่อนเธอเองที่มีชื่อว่าเชลซีแบรดฟอร์ด เรื่องทั้งหมดนั้นมันเกิดขึ้นในวันที่ 11 มิถุนายน ปี 2024 ผู้ใช้ YouTube อย่าง Tim and DTV ได้ทำการโพสต์ reel ลงในบัญชี Instagram ของพวกเขาในชื่อของ @timandtv ตัวมันก็จะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการสัมภาษณ์ผู้หญิง2คนโดยที่ตัวของพวกเขาได้ถามถึงสาวผมบลอนด์หรือว่าแฮร์รี่ประมาณว่าท่าไหนที่ทำให้ผู้ชายติดใจจนคลั่งไคล้แบบทุกครั้ง ซึ่งก็ตามที่ว่าไปครับตัวของแฮร์รี่นั้นได้ตอบกลับด้วยความมั่นอกมั่นใจว่าโอ้ควรจะต้องขากถุยใส่นั่นนะ
Oh, you gotta give him that hawk tuah.
That you do.
และด้วยความที่ว่าเอฟเฟกต์ Hawk Tuah เนี่ยแหละครับที่ทำให้วิดีโอดังกล่าวได้รับการรับชมมากถึง 8.9 ล้านครั้งแถมไม่พอมีคนกดไลค์ถึง 138,900 ครั้งกันเลยทีเดียว ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับไอวลีมีมที่ว่าอย่าง Hawk Tuah กันดีกว่าครับ คือไอ Hawk Tuah เนี่ยตัวของมันได้ถูกนำมาใช้แล้วก็พูดถึงในเชิงขำขันล้อเลียนกันมานานแล้ว อย่างทวิตเตอร์ที่ถูกลบออกไปซึ่งแชร์โดยผู้ใช้ X อย่าง @quintadokinte เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปี 2021 โดยได้แสดงให้เห็นถึงภาพหน้าจอของแชทเพื่อนของเขาที่พิมพ์ใส่ตัวของเขาเองว่าฮอกพุทโธ หรือถ้าจะให้อธิบายก็ประมาณว่าขากถุย ฉันรู้ว่าแกตื่นอยู่นะไอ้หนุ่ม หลักๆก็ประมาณว่านอกจากจะนำไปใช้ในเชิงของการสื่อทางเรื่องอย่างว่าไอ้เจ้าวลีนี้เนี่ยก็สามารถใช้ในเชิงของการดูถูกเหยียดหยามได้เช่นกัน ก็แบบมุกคนถ่อยครับถุยน้ำลายใส่เพื่อแสดงความน่าสมเพชอะไรประมาณนั้น
Fucking bitch, that's what I thought. That's what I thought. You better Hawk two, bitch.
เอาความรู้ตรงนี้แล้วก็กลับมาที่มีมที่ว่าไป มันส่งผลให้ต่อมาในวันที่ 12 มิถุนายน ปี 2024 TikToker อย่าง @iamdelaney ได้ทำการนำเอาวิดีโอการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้มาตัดต่อใหม่ เพื่อเป็นการตัดต่อเอามาเฉพาะแค่ฉากที่ถามคำถาม และได้ทำการใส่มีมเพิ่มเข้าไปในช่วงท้าย
One move in bed that makes a man go crazy every time. That you do.
Oh, you gotta give him that Hawk Tuah and spit on that thing. You get me? <laughs>
I'm trying to get see what that be like right there. Look, be that, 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 that.
ซึ่งก็ทำให้มีการเข้าชมมากถึง 2.4 ล้านครั้ง และก็เป็นเพราะการรีโพสต์นี้เองที่ได้นำไปสู่การกลายเป็นมีมบน TikTok มากมายเลย ในช่วงพริบตาของกระบวนการเหล่านี้ มันก็ได้ก่อเกิดให้กลายเป็น Hawk Tuah Girl เช่นในช่วงกลางเดือนมิถุนายนปี 2024 เนี่ยเหมือนกันกับวันที่ 14 มิถุนายนเลยครับ TikToker อย่าง @tatters66 ได้ทำการใช้มีมของ Hawk Tuah Girl มาเป็นตัวแทนในการทำความสะอาดรถมอเตอร์ไซค์ของเขา โดยได้มีผู้เข้าชมไปมากกว่า 1.3 ล้านครั้ง และเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน TikToker อย่าง @drinkingtiktoks ก็ได้ทำการโพสต์วิดีโอการล้อเลียนของ Hawk Tuah Girl โดยแปลออกมาได้ว่าแม่รอที่จะได้เจอกับแฟนใหม่ของลูกไม่ไหวแล้ว แล้วก็ตามด้วยแฟนใหม่ของฉัน
Oh, you gotta give him that Hawk Tuah and spit on that thing.
That you do.
You get me? <laughs>
อีกสักตัวอย่างก็แล้วกัน อย่างเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน ปี 2024 ผู้ใช้ X ในชื่อบัญชี @rotmus ได้ทำการโพสต์มีมที่แสดงให้เห็นถึง ไรอัน กอสลิงกำลังเงยหน้าขึ้นไปมอง Hawk Tuah Girl ในเทมเพลตมีม You Look Lonely จากภาพยนตร์เรื่อง Blade Runner 2049 แน่นอนครับว่าคนปกติส่วนใหญ่ที่อยู่ดีๆ ก็ได้รับทั้งแสงแล้วก็ชื่อเสียง แถมมันยังโด่งดังไปทั่วอินเทอร์เน็ตโดยฉับพลันแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แถมการเป็นที่รู้จักในเชิงเรื่องอย่างว่าซะด้วยเนี่ย โดยเฉพาะในกรณีของ Hawk Tuah Girl ไม่ได้เกิดเป็นผลกระจายออกไปแบบวงกว้าง เหมือนกับ domino effect ขึ้นมา เช่นเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน ปี 2024 บริษัทเครื่องแต่งกายโอท็อปประจำรัฐเทนเนสซี อย่าง Tennessee Based Apparel Company ได้โพสต์รูปภาพ 2 รูปลงบน Facebook ของพวกเขา ที่แสดงให้เห็นถึงเจสันโพทิตเจ้าของแบรนด์สินค้าโอท็อปกำลังยืนอยู่กับ Hawk Tuah Girl โดยที่ตัวของเธอกำลังสวมหมวกที่มีข้อความว่า Hawk Tuah 24 Spitting on that thing ซึ่งโพสต์ดังกล่าวมันก็เป็นการโปรโมทสินค้าของตัวเธอกับร้านค้าพร้อมกับลายเซ็นของเธอที่เซ็นโดยชื่อของเธอว่าแฮร์รี่ลงไปบนหมวก จากกระแสความดังของเธอนั่นเองครับ และไม่วายเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน ปี 2024 เนี่ยช่อง YouTube อย่างเป็นทางการของ Tim and D TV ก็ได้ทำการอัปโหลดบทสัมภาษณ์แบบเต็มๆของ Hawk Tuah Girl ลงในช่องของพวกเขา และมียอดดูกว่า 4.7 ล้านครั้ง แถมในอนาคตอันใกล้เธอก็กำลังจะมีรายการทีวีเป็นของตัวเองด้วย ว่ากันว่างานศิลป์ลอกเลียนแบบชีวิตมาน้อมรับเป็นไอเดียในการรังสรรค์ Hawk Tuah Girl ก็อาจจะอยู่ในคอนเซปต์ตรงนั้นแบบชัดเจนมากๆเลยครับ แค่วิดีโอแปลกๆหนึ่งวิดีโอก็ได้สร้างหน้าประวัติศาสตร์แปลกๆทิ้งไว้ ดังนั้นขอให้น้องๆหนูๆที่แอบดื้อมารับชมพวกเรา โดยที่รู้ว่ามันเป็นหัวข้อสำหรับผู้ใหญ่เขาดูกันเนี่ย อยากให้รับรู้ว่าการกระทำหรือว่าการแสดงออกในโลกอินเทอร์เน็ตมันไปไกลแค่ไหน อีกทั้งการกระทำน้อยใหญ่ต่อให้ไม่ได้เกิดในที่แจ้งมันก็มีโอกาสเป็นที่รู้จักอยู่ดี ดังนั้นรู้ทันและกระทำตนอย่างเป็นชาวศิวิไลในทุกโอกาส คือจริงๆเราก็ไม่สามารถไปสอนคุณได้หรอกโตกันแล้วเนาะอาจจะไม่โตหรือว่าไปทำตามใครแต่ก็นั่นแหละ ทั้งนี้ผมรองศาสตราจารย์ดร calldamanny ผู้เชี่ยวชาญด้านความติงตองบนโลกอินเทอร์เน็ตขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ บางทีก็หวั่นๆเหมือนกันนะเฮียกู ทำอะไรแบบนี้พวกมึงก็ดูแล้วก็ชอบกันเหรอวะโอเคขอบคุณที่รักขอบคุณที่ติดตามครับ